เรียนท่านคณะกรรมการท่านประธานในพิธีพร้อมแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับผม ลูกเสลาหมอลำกองฟ้าวัชรพลพร้อมด้วยคุณท่องศรีพันบุภาผู้ก่อประกวดทีมสีกองโฟนะครับผมหรือว่าเอิญเร็วๆกับสีมหาโพธิ์บอกใหญ่ อืดซื้อตั้งเนาะเจ้า วันนี้ครับผมพร้อมที่สีทำการแสดงแล้วครับ เอาละไม่ไม่เอ้ยแก้มน้องไม่ไม่ ไม่ไม่เอ้ยแก้มน้องไม่ไม่เคยได้ยินแล้วไปเรื่องโลกโลกค่า ตามที่ผมได้ยินมาเอิ้น liver fluke infection ลาขั้นสิเอิ้นสั่นๆว่าไปใหม่พยาธิตับโรคอันนี้เหตุให้คนต้องดับทำลายถาดสี เชิญชวนพวกน้องพี่ให้หูห้องซ้อมดู ยาสิผูกินหลายแนวดิบได้หน้านาสิพาเจ้า ตกป่า คันเป็น แล้ว โอ ลันนอ นอ หานวนเอ๋ย ละแม่นว่า นอนายก็ฟังเด้อเจ้าฟังเด้อเจ้าพ่อแก่ทั้งหลายพบสิบันละใจเอาเป็นก่อนเป็นเก่าคนโลลังนอละแม่นหยาบหยาบเต็มปุ่มวางพามยังก็เต็มสันนำไว้เต็มหัวเต็มปีบเล่นปันว่า นอละแม่นสังเกตกับโหลามันฟังเอาเด้อเจ้างานด้วยอาจารย์พ่อแม่ผมละสิได้เผยแผ่ก็เรื่องโลกโลคาพระนางเด้อพยาธิใบใหม่มีมาโอในตับในทองไผเป็นแล้วสิบ่สีใสซองมันอันตรายแนวกินเศร้าแรงง่ายด้วยกะลำเด็ดขาดสาเหตุของพยาธิใบใหม่ใบมันเอาปลาดิบเป็นอาหารด้วยบ่อต้มบ่อกีเตือนภัยมันทวนที่ก็เดือทานทั้งหลายป่าน้ำจืดสาลานอน้ำฝ่ายไว้ป่าซิวป่าซอยเห็นว่ามันปล่อยลอยบ่หวนคำหนึ่งบ่บ่เข้าว่าสิได้ปล่อยผ้าไปขาทาน ขาทานไว้ขาทานขาทาน สาวท้องสี อย่าใส่กินดิบเด้อล่ะเด้อ เนื้อหัวศพปลาดิบจังสิอย่าใส่ไปกิน มันมีไข้มีโรคต่อร่างกายเฮา มาล่ำใส่ผู้สาวกับแถมมื นี่แม่ เนื้อวัวฉันนำมาก้อยเนื้อวัวฉันนำมาก้อยปลาเล็กปลาน้อยกินดิบแซ่บหลายหยุดเถิดพี่น้องหญิงชายปลาเกตมากมายกินดิบไม่ดี เนื้อวัวฉันนำมาก้อยเนื้อวัวฉันนำมาก้อยปลาเล็กปลาน้อยกินดิบแซ่บหลายหยุดเถิดพี่น้องหญิงชายปลาเกตมากมายกินดิบไม่ดี มันมีโทษมีภัยเดล่ะต่อร่างกายเฮากินกับกินของสุกกินได้อยู่เอามาปรุงเอาว่าสั่นพอไป เอาบอกไว้ซ้ำนี่เลี้ยงกินปลาดิบวะเนี่ยขอนแก่นเฮาเมืองวัฒนธรรมเมืองหมอลำเมืองหมอแค้น เออพาพี่พาดอกไปเบิ่งเมืองขอนแก่นจังหวัดสกล สุขใจจริงหนาที่ได้มาขอนแก่นสุขใจจริงหนาที่ได้มาขอนแก่นอดซ้อนเสียงแคนแดนดอกคุณแสนงามงานไม่ผูกเสี่ยวไม่หนึ่งเดียวในสยามเมืองดาราคนงามก็ชื่อแสงแดงลือพรไดโนเสาร์ล้านปีนี้ตอนลำเชิญเถิดนะครับมาเที่ยวเมืองขอกอนพระธาตุเมืองเก่าน่าศรัทธาจริงหนอ พระธาตุคำแก่นแสนศักดิ์สิทธิ์จริงหนอมาเที่ยวเมืองขอกอให้สนุกสุขสำราญตาเว้นคอยลงแรงเมิดคำมาเดินชมฟังน้ำกระเบื้องกว้างแก่นนครนั่งพักผ่อนอยู่ใต้ห่มชมสาวนังพักผ่อนอยู่ใต้ห่มชมเงากินสมตำปลาเผาแล้วพักเศร้าอยู่ริมน้ำยามแลงแล้วแลงแล้วแสงไฟไต่ซองมองไปเบิ่งรอบด้านพระปานได้อยู่สวรรค์ขอนแก่นนั้น แก่นนั้นสวยอารามงามแสนเมืองหมอลำหมอแคน สำแดนสวรรค์ฟ้า เอาคอยปูพื้นไว้สำนีสักวันสาวท่อนสีเมืองขอนแก่นเมืองคนหน้าตาดีว่าสันต่อไปเมืองผ่าไหมเมืองไดโนเสาร์เมืองเสียงล่ำเสียงเคียงปล่อยปูทั้งไว้สำนีสักวันบัดนี้เจ้าพาปีพาน้องไปชมเมืองขอนแก่นเบิงแต่ละอำเภอนี่มีของดีอย่างแน่เออจากในจังหวัดขอนแก่นเขามีเจ้าอำเภอเอาพาปีพาน้องไปเบิงบัดนี้
มันสิไล่เบิดบ่ล่ะเนี่ยเพื่อเดียวมันก็หลายแห้ง
โอ้ย โอ้ยละน้อ
น กูเอ๋ยกูกองเอาขอนแก่นเฮา เมืองกวงใหญ่ เสิร์ทุกท่านเวไปท่านี้หลวงควรนี้มีโดนแล้ว บ่ เจ้ามองมีโดนแล้ว บ่เจ้ามองเรื่องคือตองเอ้ยเอ้ย โอ้ย นา เอาละอธิพงขอบฟ้าหน้าผ้าแจ่มเสริงสังไก่กระบินลงคอนตื่นนอนยามเศร้าฝูงคนเฒ่าหิวนอนบ่แจ้งหุงปลุกแม่มันต้องปรุงหุงเขาว่าเป่าไฟบัดนี้ได้เอื้อนอ่านเมืองขอนมีอยู่หลายอำเภอแก่นนครดื่มเขาท้องสีนางจ่าเว้าไข่ทั้งบนมันแมนสีผ้าเที่ยวขอนแก่นเพียเมืองเพนก่อตั้งมาแล้วแต่โดนเอิ้นเอาพวกแม่สนเดินเลาะส่งทางเก๋น้ำซุ้มแพเขาหลวงพระธาตุหลวงลือกองแผ่นดินท้องแถวนี้ค้าขายบลา ลอย โอ้ย นอปลูกให้มันพร้อมป่าอ้อยซุ้มแพนี่โด่งดังผู้ผามันบ้องยังธรรมศาสตร์งามงดมีฮอดสะมรกตเบิ่งดูจนตาข้างอุทยานก็มีไว้อัศจรรย์แน่นอนย่อยองเล่นท่องเที่ยวสีสมพูแลเลี้ยวดงลานกว้างหอมผู้อารามสูงเจนเทินสื่อวัดธรรมแสงธรรมน้อมนำตามคำสอนพุทธองค์ทรงแก่งผู้เวียงลำไดโนเสาร์ทั้งเวียงเก่าหนองนาคำเขตเขา จะเว้าต่อมาหนองเลือนั้นแม่ป้าพระเจ้าใหญ่ผู้เมียงทองเสียงเรื่องร้องบ้านฝางไกลอำเภอวีทางมันจากคีรีเมืองพะเยินบ่น้อยหนาลำผีฟ้ากว่าคน ตัว จิตวิญญาณสงกาเท่าจำปาเจ้ามิ่งเมืองสืบสานไปต่อเนื่องยายาดาวพันโนโคโคไซสวัสดีติดลำสีนำอยู่ฟังตรงกันขามแม่งน้อยน้อแม่งใหญ่ส้นนาบทผ้าไหมลวดไล่มัดมี แดนนี้สาไก่ขอให้จำชื่อไว้บ้านไผ่โนนศิลากิดกับอำเภอโพนมังว่าหมูซอยกินกับบักพริกน้อยหัวกระเทียมสมเปื่อยลอยแดนเปื่อยใหญ่เปื่อยน้อยทางพุนปราสาทหินจะมาเงาตลอดสิ้นกะยังบ่ทันเบิด โอ้ยจ่ามาเนี้ยตลอดสิ้นกันยังบ่ท่านเบิดน้องสองห้องผู้บ่าวเฮารอเราเอาเถอะ ผู้บ่าวน้องสองห้องเนาะ น้องสองห้องผู้บ่าวเฮารอเราเอาเถอะไปเบิ่งแหน่ขั้นมานั่งเบ้าลินลองดูขั้นบ่เสือทางบ้านเหตุก็เกลือเหนือไตละฟังซีความมาไปฟังพี่กันว่านแก้วเซลหนองเมืองน้ำพองของหลายบ่อพังเพมังงูจงอางมีเหลียวพุ่งเดิมโคกสง่า โอ้ย นอถ้าคำแก่นเจิดจ้ากับเมืองบานน้ำพองอุบลราชกองเขตเขื่อนสะเทือนไก่ใส่ท่านไหลบ่มียุดสวยกิ้งสูงลาง ป่านิ่นป่าขาวล้วนม้วนของกินบ่ขาดห่างบางแสนสองหาดบ่อ่างแพ้เต็มน้ำยาวไหลอยากมาบอนบ่ไก่ไข่แน่เด้อลุงไปอำเภอซ้ำสูงเอวผู้สาวมาพร้อมกราบสักการย่อน้อมพระเจ้าใหญ่ซ้ำสูงฝูงขาก้มพนมยืนจังมาเที่ยวกลางคืนถ้าเก้าสั้นตั้งเธอเลอเสมอดามแก้วเมืองวัดธาตุเฮาลือเรื่องมาเที่ยววัดศรีจันทร์วัดหนองแวงแสงอรุณกับเจ้าคุณปะเลียนเก่าซึ่งอีสานบ่หมองเศร้าหลวงปู่เฮาได้เสริมทรง โอ้ย นอทางเลียงเมืองอวยโคงแถวส่งละบอดุลพุทธมณฑลคนเที่ยวเลื่อยอนุสรณ์ตั้งแต่งานหอดงานบุญมีงานเอาหมอลำสู่มือบ่มีวินวางเว้นงานใหม่ผู้ว่าเน้นข้าวหอดเดือนสิบเอ็ดเสร็จแล้วดูงามหนาวสิบสองคืนยืนฟอนหมอลำก่อนหมอลำเรื่องกะโฮมอยู่ขอนแก่นเป็นหัวเด่นน้ำจางสตางแบ่งคาไหลศิลปินน้องไอายเครือข่ายหลายคณะสังวาสลำจังหวะกาวมาจากแจงการแสดงหมอลำซิงเมลาตีสีวิไลลำคนขึ้นก่อนโอ้ย นอศิลปินแห่งชาตินักปราชญ์แท้แม่บ่ถอยมหาลัยใหญ่น้อยหลายแห่งคนทวิน สนามบินสนามหลวงโคกวงจรเลี้ยวเมืองขอนแก่นบ่มีเปลวเขาสวนกวงขายปิ้งไก่ โอ้ยหิวยามใดแม่ซื้อ กินเสาละบาดแรงไปทางใดม้วนแมงแก่นนครเมืองหลวงควรเอาแฟนมานำเบิ่งหมอลำเรื่องวัดได้เครื่องอภัยถอนวัดได้เครื่องอภัยถอนบทบาทก่อนได้ฮอนหำเบาบ่ถึงตีนกำอภัยไว้ก่อนเด้อสมควรแล้วละเด้อสิได้อวยไล่เจนขออภัยเหลือแสนบ่มวนยินสอนโอตัวของนางลงลำลองของศรัทธาเด้อน้องพี่สาวหมอลำทองสีสวัสดีขั้นแม่ป้า ลาลงไว้ จางต่อก่อนลาลงไว้ จางต่อก่อนอ่อนสอนเด้อ โอ้ย นา โอ้ยพี่ชายเอ้ยจังว่าลำพี่ชายเอ้ยเบิดจะลำทั้งสันละบวนลงมากันเจ้าทั้งอวยมักไม่มีดอกเม็ดลูกไม่ไล่แต้มเตือคะแนนเสียงแค่ละกระดักมาเจ้าเสียงแค่ละกระดักมาเจ้าหนาวในไหนกันซ้ำโลโอ ละนอละเม็ดแบบนี้ลำเตยเข้าใส่กัน เตยละพะว่าลำขวัญ เตยละพะว่าลำขวัญน้องของเชิญชวนญาติพี่น้องให้กะรู้มาฟ้อนแขนอ่อนไหลมันงามงามมาเตียนกาลาหน้าพามาสาวทองสีจะเป็นคนลำมาเต้นกันให้งามงามขอเชิญเถิดนะฮะท่านผู้ฟังขอเชิญเถิดนะฮะท่านผู้ฟัง เอามามามาเอาลุกขึ้นมาฟ้อนกันเต้นกันเลยให้มันมันมันละสนุกสนานอยู่หน้าเวทีวันนี้คืนนี้โอ้ยสนุกดีนะท่านละผู้ฟังได้ฟังแล้วหมอลำดังนั่นสาวทองสีมาเต้นกันละมันมัน
เอาเตยลงไว้สาวท้องสีเฮา ตบท้ายพี่ตบท้ายน้องย่านพี่ย่านน้องกินของดิบของใดอืมมันสิบ่อายุยืนมาสลับไป พาญาติใบไม้นี่นาพาญาติใบไม้นี่นาประดิษฐ์นำพาโลกอันตรายขอเตือนพี่น้องหญิงชายกินแล้วถึงตายหากระยะรุนแรงตัวอ่อนปั่นแฝงในตับสีแดงและท่อน้ำดีหากยังรักชีพชีวีคนกินสิ่งที่ถูกหลักอนามัยคนกินสิ่งที่ถูกหลักอนามัยจังว่าฟังเอาไว้ผมบันลาใจข้อมูลบางส่วนเป็นความจริงตามที่เก่าล้วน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 ฟังแล้วให้หินตองดอกนาพี่นานวลนวลนางลานานวลนวลนางนานาโลคิงบางเอ้ยอย่าป่าอย่าเลยให้จำไว้ให้จำไว้ สุดท้ายท้ายสุดกับผมขอบคุณขอบคุณเออนายกเทศบาลเมืองศิลาเฮาโอ้ยอ่อนซ้อนเพิ่นจัดงานยิ่งใหญ่ทักดีใหญ่เออปีนี้ยิ่งใหญ่แล้วมีหมอลำสู่ขึ้นบรรยากาศภายในงานจะแจ้งสว่างดีปีหน้าจ้างใหญ่ก็นี่อีกข่อยว่าจัดใหญ่ขักปีหน้าเลยเนี่ย เอาสุดท้ายท้ายสุดกับผมทีมงานสีกองโฟนะครับผมว่ามีอย่างฝากอย่างตอนนอกจากคำอวยพรหน่วยใช่พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนอโลคยาปรมาลภาความไม่มีโรคเป็นลาภอัปเสริฐจงบังเกิดแก่พี่น้องฟังหลอกฟังรับทุกผู้สุขคนครับ
สวดสวดนะครับ
เลิศกับพี่น้องค่ะ